ทุกคนกำลังมีความคิดนึกอยู่ตลอดเวลา ใครสามารถดึงความคิดของคนข้างๆออกมาได้ไหม ไม่ได้ ทุกครั้งที่เราคิดนึกคือเรากำลังสร้างกรรมใช่ไหม อืม ดังนั้นเราจะไปดึงกรรมของคนคนอื่นออกมาได้ไหม ไม่ได้ จึงไม่มีใครในโลกนี้แก้กรรมให้ใครได้โยมจำไว้เลย และไม่มีพิธีกรรมใดๆที่จะแก้กรรมให้เราได้ พระศาสดาจึงตรัส กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ในข้อที่หกว่า กัมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมหรือดับไม่เหลือแห่งกรรมนั้นคือ อริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้น มรรคมีองค์แปด สองข้อคือปัญญาสามข้อกลางคือศีลสามข้อท้ายคือสมาธิ ก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา ย่อเหลือหนึ่งคืออานาปานสติ เรานั่งรู้ลมหายใจเนี่ยอริยมรรคมีองค์แปดครบแล้ว สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียว การรู้ลมหายใจโยมต้องใช้ความเพียรไหม ต้องใช้ เป็นสัมมาวายามะ โยมต้องคอยใช้สติสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตู ที่ป้องกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมืองอนุญาตคนดีให้เข้าเมือง นั่นคือเราไม่อนุญาตอกุศลเข้ามาในใจอนุญาตกุศลเท่านั้นที่เข้ามาในใจ โยมกำลังอยู่กับลมหายใจและไม่คิดอกุศล นั่นคือโยมกำลังมีสัมมาสตินั่นเอง มีการเฝ้าดูอยู่ในใจว่าอกุศลกำลังเกิดขึ้นในใจไหม ถ้าคิดจะไป พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดอะไรโยมก็ทิ้งทิ้ง ไล่โจรมันออกไปจากเมืองให้หมดไล่อกุศลออกไป อย่าให้โจรมันเข้ามาในเมืองคือเข้ามาในใจของเรา ใช่ไหม